พสกนิกรจังหวัดมหาสารคามร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 เวลา 7 นาฬิกาที่วัดมหาชัยพระอารามหลวง พระเทพสิทธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามประธานฝ่ายสงฆ์และนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 โดยมีนางพรศรีตรงสิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าส่วนภาครัฐองค์กรเอกชนและประชาชนพร้อมด้วยนายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามและคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลปลัดเทศบาลเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว ด้วยจังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกิจกรรมมีดังนี้ ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายธูปเทียนแพรเปิดกรวยกระทงดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรจากนั้นนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้นำข้าราชการทุกภาคส่วนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐได้แสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาทในฐานะข้าของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติ
พระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา
ของประเทศชาติ
ของประเทศชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างคุณประโยชน์แก่
พิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 เวลา 18 นาฬิกา ที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2565 โดยมีนางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ประชาชน พร้อมด้วยนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ร่วมพิธีดังกล่าว ด้วยจังหวัดมหาสารคามกำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 มีลำดับดังนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นจุดโคมเทียน เพื่อส่งต่อให้ข้าราชการและประชาชน ร่วมแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา นำกล่าวถวายพระพรทรงพระเจริญ3 ครั้ง โดยผู้ร่วมพิธีร่วมกล่าวถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าเป็นอันเสร็จพิธี การแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 เวลา 20 นาฬิกา ที่เวทีกลางงานกาชาดและงานมหกรรมมหาสารคามเมืองผลิตสินค้าดีก้าวสู่สากล นายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามโอกาสนี้นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล และประชาชน ร่วมเป็นเกียรติและให้กำลังใจตัวแทนเทศบาลเมืองมหาสารคาม ที่เขาร่วมแข่งขันในครั้งนี้ ด้วยจังหวัดมหาสารคามกำหนดจัดงานกาชาดและงานมหกรรมมหาสารคาม เมืองผลิตสินค้าดีก้าวสู่สากล ในระหว่างวันที่ 22-29 กรกฎาคม 2565 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม พร้อมทั้งจัดให้มีการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และฟื้นฟูประเพณีพื้นบ้านของชาวอีสาน และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคาม โดยมีคณะกรรมการตัดสินประกอบด้วย ร้อยตำรวจเอกตนุพงษ์พันสวัสดิ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม ประธานกรรมการ อาจารย์ดร.จินดา แก่นสมบัติ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม กรรมการ นางอำนวยจันโทศรี ศิลปิน ลูกทุ่งหมอลำ เดือนเพ็ญอำนวยพร กรรมการ ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคาม นำโดยนายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ได้ส่งนายเหมรัตน์ลีลา สมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 เข้าร่วมแข่งขันร้องเพลงดังกล่าว และได้รับรางวัลขวัญใจประชาชน การแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี 2565 วัดเครือวันสุทธาวาส เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 เวลา 8:30 น.ที่วัดเครือวันสุทธาวาส พระครูปัญญาสุทธาภรณ์ เรืองศักดิ์ ปัญญาธโร เจ้าอาวาสวัดเครือวันสุทธาวาส เป็นประธานสงฆ์ การแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2565 โดยมีนายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม และรองศาสตราจารย์ดร.สุวกิจศรีปัฏฐา นายกพุทธสมาคม และยุวพุทธิกสมาคม พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู นักเรียน โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับพุทธสมาคม และยุวพุทธิกสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคาม ได้กำหนดจัดโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2565 ขึ้น ในวันที่ 12 กรกฎาคม ถึง 3 ตุลาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณีบุญเข้าพรรษา ประชาสัมพันธ์การแสดงพระธรรมเทศนาในเทศกาลเข้าพรรษา ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมแก่พุทธศาสนิกชน ตลอดจนเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นให้กับประชาชน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย ตัวแทนพุทธศาสนิกชนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สวดสารพันยะ และขณะจุดธูปเทียน ชาวคุ้มได้สวดสารพันยะ พิธีกรนำสวดมนต์ไหว้พระแปล พระครูปัญญาสุทธาภรณ์ เรืองศักดิ์ ปัญญาธโร เจ้าอาวาสวัดเครือวันสุทธาวาสแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อ ปราชญ์ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์ประเสริฐสุด จากนั้นได้มีผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมถวายกัณฑ์เทศน์พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายธัญสุทธิ์บริหารธนวุฒิรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยมีหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาลสมาคมกู้ชีพเทพนิมิตมหาสารคามโรงพยาบาลมหาสารคามและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมดังกล่าว ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามกำหนดจัดโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามเพื่อบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมความพร้อมบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่ฝึกซ้อมให้บุคลากรที่เข้าร่วมซ้อมแผนได้เรียนรู้วิธีการระงับเหตุและการอพยพหนีภัยเบื้องต้นตลอดจนการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยหากเกิดเหตุเพลิงไหม้ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามได้ประชุมเตรียมความพร้อมส่วนการบริหารงานเทศบาลที่เกี่ยวข้องตามโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามกำหนดฝึกซ้อมแผนในวันที่ 4 สิงหาคม 2565 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปทั้งนี้จ่าเอกสันติระวังภัยนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการได้นำเสนอกำหนดการฝึกอบรมลำดับเหตุการณ์และขั้นตอนการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามจากนั้นนายธัญสุทธิ์บริหารธนวุฒิรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามได้มอบหมายหน้าที่ตามโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามประจำปี 2565 เพื่อเตรียมพร้อมปฏิบัติต่อไป เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผู้สูงอายุภายใต้โครงการโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยานายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวพบปะนักเรียนผู้สูงอายุภายใต้โครงการโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตประจำปี 2565 โดยมีนางณัฐยายมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามมีความตระหนักและเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นปูชนียบุคคล และเป็นคลังสมองของท้องถิ่น จึงได้จัดตั้งโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต เทศบาลเมืองมหาสารคามขึ้น โดยมีที่ทำการตั้งอยู่ที่ศูนย์ประสานการจัดการความรู้ ประชาคมอาเซียน โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา โรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต ได้เปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม 2559 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน นับเป็นปีที่ 6 ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างการพัฒนาตนเองและการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ เสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุทางด้านร่างกายและจิตใจ ให้ผู้สูงอายุสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม รวมทั้งเสริมสร้างคุณค่าทางภูมิปัญญาของผู้สูงอายุให้เป็นที่ประจักษ์ ส่งเสริมภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ดำรงสืบทอดต่อไป สำหรับการศึกษาปี 2565 ได้เปิดกิจกรรมการเรียนผู้สูงอายุภายใต้โครงการโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต ประกอบด้วย กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ รวมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี การออกกำลังกายโดยการเต้นบาสโลป การตรวจสุขภาพด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิ ตรวจความสะอาดของมือ วัดความดันโลหิต หลังจากนั้นวิทยากรได้ให้ความรู้ตามหลักสูตรดังนี้ กิจกรรมให้ความรู้สุขภาพช่องปาก และโรคที่พบบ่อยผู้สูงอายุ โดยทันตแพทย์หญิงธนานันท์ อุณหนันท์ ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลมหาสารคาม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมหาสารคาม จากนั้นได้สรุปกิจกรรม โดยมีนักเรียนโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตเข้าร่วมครั้งนี้จำนวนกว่า 60 คน เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดประชุมโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ครั้งที่ 1/2565 เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้น 2 นายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ครั้งที่ 1/2565 โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 โรง เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าโรงเรียนได้ดำเนินงานและกิจกรรมภายใต้มาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ แต่ขาดการประเมินเพื่อรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพให้ต่อเนื่อง ดังนั้นเพื่อให้โรงเรียนมีกิจกรรมตามเกณฑ์ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และได้รับการประเมินผ่านเกณฑ์โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง และมีการจัดตั้งคณะทำงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองครั้งที่ 1/2565 ขึ้น ซึ่งกลุ่มเป้าหมายได้แก่ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 โรง โดยให้โรงเรียนประเมินตนเองภายใต้ 10 องค์ประกอบ และให้แต่งตั้งคณะกรรมการโครงการอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขในโรงเรียนหรืออสร ปี 2565 และโครงการอบรมผู้นำเยาวชนสาธารณสุขในโรงเรียนหรือยสร ปี 2565 ทั้งนี้เพื่อรองรับมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพให้ต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพต่อไป การฝึกอบรมโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัย และอพยพหนีไฟในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา ณ อาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายธัญสุทธิ์บริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประจำปี 2565 โดยมีนายนำโชคใจทาน หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลกล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล พนักงานเทศบาล โรงพยาบาลมหาสารคาม สมาคมกู้ชีพเทพนิมิตมหาสารคาม อปพร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าว ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัย และอพยพหนีไฟในอาคารสำนักงานเทศบาลประจำปี 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในด้านความปลอดภัย เมื่อมีเหตุอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ให้กับพนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ พนักงานจ้างที่ปฏิบัติงานในสำนักงาน และประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการในการติดต่อราชการกับหน่วยงานต่างๆ ในอาคารสำนักงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่รับผิดชอบ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการประสานงาน แจ้งเหตุฉุกเฉิน และเข้าระงับเหตุ รวมถึงการประสานกับหน่วยงานสนับสนุนที่เกี่ยวข้องตามแผน โดยมีกิจกรรมอบรมการดับเพลิง ทฤษฎีการเกิดไฟ การใช้เครื่องดับเพลิงขั้นต้น การใช้แก๊สหุงต้มอย่างปลอดภัย การอพยพหนีไฟ จิตวิทยาเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ การเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย สาธิตการใช้ถังดับเพลิงเคมีขั้นต้น และการดับเพลิงที่เกิดจากน้ำมันและก๊าซหุงต้ม โดยมีวิทยากรครูฝึกฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองมหาสารคาม และได้ฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟตามลำดับเหตุการณ์ และขั้นตอนการฝึกซ้อม โดยสมมุติสถานการณ์เกิดขึ้นบริเวณห้องประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลชั้น 2 อาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม หลังจากนั้นได้สรุปผลการฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย และมอบใบประกาศเกียรติบัตรแก่สำนักกองที่ร่วมซ้อมแผนในครั้งนี้ เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการประชุมการจัดทำตัวชี้วัด KPI หรือ Key Performance Indicator เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสันตรัตน์ โรงแรมตักกศิลา เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการประชุมการจัดทำตัวชี้วัด KPI Key Performance Indicator นำโดยนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 โรง ผู้จัดการสถานธนานุบาล เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการอบรมจำนวน 90 คน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 4-5 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา เทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดประชุมการจัดทำตัวชี้วัด KPI Key Performance Indicator ซึ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามมีนโยบายส่งเสริมการพัฒนางานอย่างมีเป้าหมาย มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยกำหนดดัชนีวัดความสำเร็จของผลงาน และเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กร ซึ่งจะส่งผลให้เทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นองค์กรคุณภาพและยั่งยืน เพื่อให้เกิดการทำงานอย่างมีเป้าหมาย มีข้อมูลที่สามารถวัดผลได้อย่างยุติธรรม ตามความเป็นจริง สามารถนำผลการประเมินตัวชี้วัด ผลการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาองค์กร ซึ่งผลของการประชุมสรุปได้ดังนี้ พันธกิจที่ 1 มี 1 ประเด็น ยุทธศาสตร์ที่ 1 เป้าประสงค์ 1 ตัวชี้วัด พันธกิจที่ 2 มี 5 ประเด็น ยุทธศาสตร์ 11 เป้าประสงค์ 21 ตัวชี้วัด พันธกิจที่ 3 มี 5 ประเด็น ยุทธศาสตร์ 5 เป้าประสงค์ 5 ตัวชี้วัด พันธกิจที่ 4 มี 4 ประเด็นยุทธศาสตร์ 17 เป้าประสงค์ 25 ตัวชี้วัด รวม 4 พันธกิจ 48 ตัวชี้วัด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการปฏิบัติงานอย่างมีเป้าหมาย และมีข้อมูลที่สามารถวัดผลงานได้เป็นรูปธรรม ได้ตัวชี้วัดที่หลากหลาย ครอบคลุมตามยุทธศาสตร์การพัฒนา สอดคล้องกับภารกิจอำนาจหน้าที่ เพื่อนำผลการประเมินตัวชี้วัด พัฒนาต่อยอดภารกิจขององค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และนำผลการประเมินตัวชี้วัดประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน โอกาสนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ชาญชัยจารุพาสที่ปรึกษาด้านวิชาการเทศบาลนครขอนแก่น และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มาเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้ด้วย